สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของ khaimookmellow อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไข่มุกมี skincare ตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าเหมาะกับคนที่ไม่อยากทาอะไรหลายขั้นตอนนะคะ แต่อยากได้ประสิทธิภาพแล้วก็สารสกัดที่ครบแล้วผลลัพธ์ก็ดีมากๆนะคะ นั่นก็คือ Ferteera Dewy Natural Jelly Cream ตัวนี้ค่ะ น้องดียังไงเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลย ก่อนอื่นนะคะก็ต้องพูดถึงสภาพผิวที่ผ่านมาเนาะก็ช่วงนี้ยังทรงๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากก็เป็นผิวมันแล้วก็มีสิวปะปลายนะคะ แล้วก็มีพวกสิวอักเสบบ้างนะคะ ในช่วงรอบเดือนนะ ซึ่งไอตัวนี้แหละมันก็จะทิ้งพวกรอยดำรอยแดงเอาไว้นะคะ ทีนี้เลยอยากจะหามอยเจอไรเซอร์ที่มันช่วยเรื่องอื่นนอกจากความชุ่มชื่นบ้างนะคะ เช่นช่วยในเรื่องของการปรับผิวกระจ่างใสหรือว่าให้สีผิวสม่ำเสมอ ทีนี้เนี่ยก็เลยได้เจอกับน้อง Ferteera ค่ะ น้องชื่อเต็มๆว่า Dewy Natural Jelly Cream นะคะน้องเขาเป็นเนื้อเจลลี่ครีมแบบบางเบามากๆเลยนะคะ แล้วก็สารสกัดหลักสำคัญของเขาเลยเนี่ยก็คือเกรปฟรุตซึ่งมันน่าสนใจมากเพราะว่าเกรปฟรุตเนี่ยเป็นสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของ antioxidant หรือการต้านอนุมูลอิสระนะคะ เพราะว่าผิวเราเนี่ยถูกทำร้ายจากไอ้พวกอนุมูลอิสระเนี่ยแหละค่ะทำให้ผิวเราไม่แข็งแรงทำให้เกิดปัญหาตามมาเป็นพวกสิวฝ้ากระรอยดำรอยแดงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยป้องกัน และอีกอย่างหนึ่งนะคะเขายังช่วยทำให้สีผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็เติมความชุ่มชื่นอย่างล้ำลึกด้วยค่ะ และเขาก็มีสารสกัดจากดอกแมกโนเลียนะคะ ซึ่งช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคือง ลดอาการแพ้ต่างๆค่ะ แล้วก็มีสารสกัดจากเชอร์รี่นะคะ ตัวนี้ก็จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูกระจ่างใสแล้วก็อิ่มฟูมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือน้องไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีน้ำหอมนะคะ คนแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ค่ะทีนี้เนี่ยทุกคนน่าจะอยากรู้นะคะว่ามันดียังไงใช่ไหมไข่มุกเนี่ยก็ได้เก็บภาพการใช้มาให้ทุกคนได้ดูตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ว่าผิวของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปทางไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
มาลองทาเจ้าเจลลี่ครีมกันค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นหน้าสดนะยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะ อาบน้ำเสร็จก็มานั่งตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวจะมาลองทาให้ดูนะคะว่า feeling การใช้นะคะ มันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็หลังใช้แล้วเนี่ยเวลาไปแต่งหน้าเนี่ยจะเป็นคราบไหมจะส่งผลอะไรกับเมคอัพไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาคอยดูกันค่ะว่าผลจะเป็นยังไงเนาะ ก็เปิดฝาน้องออกมาแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีตัวเจลลี่เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตอนเห็นครั้งแรกนะคะ คือจะบอกว่ามันสีสวยมากนะคะ แล้วก็ดูเนื้อแบบน่าจะบางเบาดีด้วยนะคะ อันนี้นะคะมันมีติดอยู่ที่ฝาแล้วก็จะเอาไม้พายเนี่ยใช้ตักจากที่ฝามาเลยเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นตัวเนื้อเจลลี่แบบนี้นะคะ ทุกคนคะ จะบอกว่า feeling ตอนทาเนี่ย คือน้องแบบเย็นผิวนะคะ แล้วก็เนื้อบางเบามากนะคะ ตอนนี้ก็ซึมเข้าผิวไปเรียบร้อยแล้วทุกคน คือแบบให้ความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะทุกคน สำหรับใครที่กังวลเรื่องแบบน้ำหอมอะไรเงี้ยนะคะ ก็สบายใจได้เลยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวดูแบบดูชุ่มชื่นขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าต่อก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
โอเค ก็ไปแต่งหน้ามานะคะ ประมาณนี้ไม่ได้แบบทำอะไรมาก เพราะว่าจริงๆวันนี้ไม่ได้มี plan ที่จะออกไปไหนนะคะ แต่ว่าอยากให้ดูนะคะ การลงเมคอัพทับไปนะคะ หลังจากที่เราทาเจลลี่ครีมเนาะ จะเห็นว่ามันไม่ได้รบกวนเมคอัพเลยนะคะ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์แบบว่าเป็นขุยหรือว่าเป็นแห้งลอกอะไรนะ ก็รู้สึกชอบเพราะว่าตอนที่ทาเนี่ยเนื้อบางเบามาก แล้วก็ซึมไวนะคะ ทำให้การแต่งหน้าเนี่ยมันง่ายขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บผลการใช้ในทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะคะ ว่าหลังใช้ Ferteera แล้วเนี่ยหน้าของเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
อ่ามาต่อกันคืนที่หนึ่งนะคะ เป็นการทาก่อนนอนครั้งแรกเนาะ ก็ทาลงไปนะคะ สบายผิวมากๆนะคะ เวลานอนก็ไม่เหนอะหนะหน้าด้วยนะ ต่อมานะคะ นี่คือหน้าแบบที่ตื่นเช้ามานะคะ อาบน้ำเสร็จนะ ก็มาทาครีมกันต่อเลยนะคะ ทุกคนเห็นป่ะว่ามันมีความแบบดูอิ่มน้ำตั้งแต่ตื่นเลยนะ มันมันดูสดใสมากเลยอะค่ะ เออ ดีนะ อ่ะ มาก่อนนอนนะคะ โบกเข้าไปเลยจ้า พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาสดใสแบบนี้นะคะ เช้าวันที่สามทาลงไปค่ะ เออ รู้สึกดีขึ้นนะ เห็นป้ารอยสิวที่คางมันดูแบบมันดูจางลงนะคะ แล้วก็ตรงหน้าผากก็ดูจางลงด้วยเนาะ ไม่มีสิวขึ้นเพิ่มนะคะ ดีมาก
มาสรุปผลการใช้งานน้องเจลลี่ครีมกันนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มจากเรื่องเนื้อสัมผัสก่อนเลยเนาะ ก็จะเห็นว่าน้องเนี่ยเป็นเนื้อเจลครีมนะคะ ที่ซึมง่ายแล้วก็บางเบามากนะคะ อันนี้คือชอบมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราทาลงไปเนี่ยมันไม่ทิ้งความเหนอะหนะที่ผิวเลยนะคะ แล้วอีกอย่างนึงเนี่ยถ้าใช้ก่อนแต่งหน้าเนาะในช่วงเช้าเนี่ยแต่งหน้าต่อเนี่ยมันไม่ทำให้เมคอัพของเราเป็นขุยหรือว่าหลุดลอกนะคะ คือมันไม่รบกวนเมคอัพเลยนะคะ ตรงนี้คือดีมากๆเลยนะคะ แล้วใช้ตอนกลางคืนเนี่ยก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันซึมไว มันทำให้เราได้นอนไวขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะแบบไม่ติดหมอนนะทุกคน ส่วนเรื่องผลลัพธ์นะคะ ดูที่ before after นี้ได้เลยนะคะ จะเห็นว่าใบหน้าของเราเนี่ยมันดูสดใสขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีสิวขึ้นเพิ่มแต่อย่างใดนะคะ มันเป็นข้อดีของการที่เนื้อเขาบางเบาเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าพอเนื้อบางเบาปุ๊บเนี่ยมันไม่มาอุดตันที่ใบหน้าเรานะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิวด้วย แล้วก็ยังช่วยเติมความชุ่มชื่นให้กับใบหน้าของเรานะคะ ทำให้รู้สึกหน้าอิ่มฟูเด้งขึ้นมานะคะ คือก็ต้องบอกว่าน้องเป็นครีมอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ไข่มุกรู้สึกว่ามันเหมาะกับคนที่ต้องการความสะดวกนะ แบบว่ามันรวม สรรพคุณทุกอย่างสารสกัดอะไรเงี้ยก็คัดมาดีนะคะ ให้มาอยู่ในตัวเจลลี่ครีมตัวนี้นะคะทำให้เราได้ผลลัพธ์โดยที่ไม่ต้องไปแบบว่าแยกขั้นตอนในการทาอะไรให้มันวุ่นวายนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากสั่งซื้อหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็แอดไปเลยนะคะที่ ไลน์ แอดหรือว่าเพจ Facebook ของเขาก็ได้นะคะ เดี๋ยวไข่มุกทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง description box เนาะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะชอบจัดโปรบ่อยมากนะคะ แบบหนึ่งแถมหนึ่งอะไรเงี้ยคือคุ้มมากทุกคนบอกเลย แล้วก็มีอย่างอื่นอีกนะคะ ทั้งเซรั่มสบู่อะไรเงี้ย คือจะบอกเลยว่ารีวิวแน่นมากนะคะ ของเขาดีจริงๆ ถ้าใครอยากลองนะคะ ก็เข้าไปเยี่ยมชมในเพจได้เลยนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะ ไข่มุกก็ต้องจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าจะมารีวิวอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย